ยืนคุยกันนั่นแหละตั้งแต่งานสายรถไฟเนี่ยคืออย่างนี้แหละผมว่าเราทำเป็น pilot project อย่างอบกหรือทีเวอร์เนี่ย คือเจ้าหน้าที่เขายอมรับว่าใหม่ด้วยแล้วก็น้อยด้วยไม่พอหรอกจะให้มาประเมินอย่างที่เราไปรอ
ไม่พอ
ขนาดวันนั้นน่ะผมไปประชุมอยู่ที่คณะวิทย์อ่าคณะวิทย์เนาะที่เชิญอาจารย์จาก จากไหนนะ ได้ที่ไหนนะ เออนเรศวรมาอันนั้นเอาหลักสูตรอบกมา ก็ดีนะแต่มันน้อยเพราะอบกผมเคยสมัครไปอยู่แต่ไม่ผ่านนะเงื่อนไขก็เยอะด้วยแพงก็แพงนะ นั่นแหละผมว่ามัน คือการสร้างกรรมการหรือสร้างอะไร อะไรมานี่ค่อนข้างจะ มีข้อจำกัดนี่แหละผมถึงว่าของมนครดีมีท่านอธิการบดีคณบดีแล้วก็ทีมของเราตั้งขึ้นมาเนี่ยทำเป็น pilot project
ตัวบริษัท ไอ เอส โอ ไม่ได้ไปประเมินเองแต่มันให้ certify บริษัท
อืม
แล้วก็ไปบริษัทนั้นไป certify บริษัทอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอบกเนี่ยไม่ได้หมายคุณมานั่งประเมินแล้วคุณก็บอกคนไม่มีก็คุณไม่ปล่อยอำนาจของอบก
อืมอืมครับ
ไปให้ certify ในหน่วยงานที่คุณคิดว่าสมมติว่ามหาวิทยาลัยทั่วประเทศเนี่ยมันมีทั้งหมดร้อยกว่าแห่งเนี่ยอ่ะโอเคนครพนมเนี่ย pilot project ของมนครพนมไป certify
อืม
แล้วเมื่อไรก็ตามมนครพนมไม่ไหวแล้วก็ certify แห่งที่สองที่สามสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นมีคน certify ให้กับชุมชนต่างๆแล้วชุมชนก็จะรู้ตัวเองว่าเฮ้ยตัวเองขาดหรือเกิน ส่วนที่เกินก็ขายได้อย่างเงี้ยมันจะทำให้ชุมชนมีความตรงนี้คือ certify ของอบกไม่ใช่บอกว่าออกออก command and control คือออกคำสั่งประกาศแต่ไม่สร้างกลไก ผมเนี่ยหน่วยงานราชการเนี่ยที่เป็นปัญหาที่ประเทศไทยมันโตช้าเพราะว่ามีแต่คำสั่งแต่ไม่สร้างกลไก
อ่า
ว่าเราจะสร้างกลไกยังไงให้เกิดสิ่งที่เป็น policy เนี่ยไปสู่การปฏิบัติได้เช่นเราต้องการวัดให้ชุมชนเนี่ย
อ่า
คาร์บอนเป็นกลางหรือเป็นศูนย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย neutral เนี่ยแต่ไม่มีคนวัดชุมชนก็ไม่รู้ตัวเองทำอะไรอยู่งงๆไอ้ที่ทำกันอยู่มันอาจจะถูกก็ได้นะคือหมายว่าที่เราทำกันอยู่เนี่ยแต่ผมเชื่อนครพนมเนี่ย จะได้ตังค์ ผมเชื่อได้ตังค์เพราะว่าป่าเราเยอะกว่าที่จะปล่อย
ครับ
แต่ถ้าระยองเนี่ยจ่ายตังค์ <laughs> ความคิดผมเนี่ยกรุงเทพจ่ายเงินนนทบุรีจ่ายเงิน
จ่ายจ่ายแน่นอนนะ
แต่เขามีรายได้เนี่ยจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวสูงสุดตอนนี้คือจังหวัดระยอง ปล่อยโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่า อย่างที่ท่านสมหมายว่าปล่อยไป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 เรื่อยๆแล้วคนระยองเป็นมะเร็งหนึ่งแปดคนเป็นมะเร็งหนึ่งคนเนี่ยแปดต่อหนึ่งนะครับ ก็ปล่อยไปปล่อยไปคนระยองก็รับกรรมไป แต่ถามว่าไอ้คนที่รักษาป่ากลับไม่ได้เลยเลยไอ้ระยองก็ได้รายได้เนี่ยปีเป็นหมื่นล้าน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องสมดุลภายในประเทศก่อนที่จะไปสมดุลภายนอก
ครับ
มันต้องระเบิดจากข้างในออกไปคือ คือจังหวัดนครพนมเนี่ยเราก็ดูกันเองก่อนก็ได้ว่าโอเคสมมติของท่านกำนันดีของท่านปล่อย เยอะ
ครับ
อ่ามันอาจจะงบประมาณอาจจะลงไปที่ของกำนันเยอะขึ้นในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องต้องต้องให้ชัดในแง่ของ policy policy ขององค์การก๊าซเรือนกระจก policy ของระดับรัฐบาลเพราะฉะนั้น ผมเนี่ยพร้อมปฏิบัติตามแต่หมายความว่าตอนนี้องค์กรของผมที่ผมทำกันอยู่เป็นองค์กรเถื่อนครับ ตั้งโดยอำนาจของสภากับอธิการบดีแต่ไม่สามารถ certify ท่านกำนันได้นะ certify ไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่รับรองผม
ใช่ใช่นี่นี่แหละคือสิ่งนี้แหละที่ว่าผมดีใจที่เข้ามามาได้หารือได้ได้พบทีมท่านวันนั้นว่าเป็นสิ่งที่ ที่ที่เราทำในสิ่งที่ถูกต้องนั่นแหละแต่ว่ายอมรับหรือไม่ยอมรับหรือว่ากฎกติกาบางอย่างที่ออกไปแล้วมันสามารถปรับปรับเปลี่ยนได้อย่างกฎหมายเนาะอย่าง อ่าก็มีฝ่ายกฎหมายว่าห้าปีกฎหมายที่ออกไปแล้ว ยังยังไม่ทันสมัยล้าสมัยเดือดร้อนประชาชนเนี่ยอย่างเรื่อง อ่ากรรมาธิการ เอ่อเอ่อสสวทชไปนำเสนอกับสภากับวุฒิสภา ถูก สภาเนี่ยถล่มถล่มเรื่องไอ้ call center นะเรื่องไอ้การอ่าประชาชนถูกเบอร์อ่าโทรมารบกวนเนี่ยพอต้องดูดเงินเสียหายเนี่ยกฎหมายยังเอื้อไม่ถึงแล้วยังไม่ทำไม่ปรับเปลี่ยนเนี่ยว่าห้าปีก็ปรับเปลี่ยนกันไปแล้วตัวนี้ก็เหมือนกันไอ้ก๊าซเรือนกระจกหรืออบกเนี่ย เป็นองค์กรที่เกิดขึ้นใหม่แม้แต่จังหวัดเราเนี่ยมีศูนย์สภาพปรับอ่าปรับ